ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ ตัด ได้2กำค่ะวันนี้กำละประมาณ8เหรียญค่ะเราจะตัดดอกไม้นี่ไปจริงๆเขาก็หอมเขาด้วยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วแต่ว่าเราจะไปลองทำสบู่กับน้ำยาล้างมือค่ะอันนี้จะไม่ได้ทำเองหรอกเอาไปให้ neighbor ทำค่ะก็เป็นของฝากเพื่อนบ้านค่ะเป็นของฝากเพื่อนบ้านแล้วก็จะตัดไปเพื่อ เอาไปทำน้ำหอมเนาะค่ะก็เขาให้ตัดได้ให้ตัดให้สั้นเลยค่ะแล้วก็ จะลองตัดไปนี่คือ ตัดลาเวนเดอร์จ้า หอมมากเพื่อนๆแต่ต้องระวังค่ะเพราะว่าเขามีผึ้งค่ะผึ้งมาไต่ตอมาเด็ดมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็ผึ้งเสียงผึ้งมาดมกลิ่นน้ำหอมค่ะเยอะมากเลยค่ะต้องระวังผึ้งค่ะก็ตัดไปแล้วก็เลือกเอาเหมือนกันเราจะต้องเลือก หอมมากๆค่ะอยากให้เพื่อนๆได้อยู่ในบรรยากาศจังเลยจะได้ สัมผัสความหอมค่ะหอมจริงๆค่ะลาเวนเดอร์หอมจริงๆเมื่อกี้เราก็ไปสวนหนึ่งเราก็ชิมไอศครีมเข้ามาแล้วลาเวนเดอร์ก็รสชาติก็โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราจะตัดลาเวนเดอร์ต่อแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้ว ค่ะก็จะตัดลาเวนเดอร์ต่อค่ะเพื่อนๆ ตัดอีกสักหน่อยนึงแล้วก็ จะไปจ่ายตังค์แล้วเราก็จะกลับบ้านค่ะเอาความสดชื่นมาฝากเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวโม้หน่อยว่าเราทำได้แบบนี้เราก็จะเสียบไปจริงๆคงไม่มีใครทำกันมั้ง <laughs> แต่ว่าดูเทคนิคแพรวๆของเราค่ะเราตัดเข้าไปเราเสียบเข้าไปจนมัดได้อะสุดยอดเลย <laughs> หอมมากค่ะเดี๋ยวเรา เอาไปทำ สบู่กันจ้ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เพจอาหารบ้านครัว Janpen นะคะแล้วก็เราไปพอได้ม่วนทั้ง2เพจนะคะวันนี้ ไลฟ์สดทั้ง2เพจเลยค่ะก็เปลี่ยนเสื้อค่ะเป็นคนละคนนะคะอยู่คนละเพจค่ะก็เป็นคนละคนค่ะก็ ยังต้องสู้ต่อไปค่ะเพื่อนๆสะสมนาทีไปเรื่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้ตัวเองค่ะแล้วก็ให้ทุกเพจ สู้ไปใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งท้อนะคะ Janpen ก็ยังไม่ท้อนะคะสู้ต่อไปจ้าขอบคุณนะคะ สวยค่ะ สวนนี้ก็สวยค่ะ B&B Family Farm เป็นสวนที่สวยเหมือนกันค่ะ เราก็มาอีกฟาร์มหนึ่งค่ะเพื่อนๆ B&B Family Farm เป็นฟาร์มที่ใหญ่มากเหมือนกันค่ะแล้วก็ สวยค่ะ โห ถ้ามาอยู่ใกล้ๆนี่คือจะได้กลิ่นได้ ผึ้งค่ะ เสียงผึ้งแบบหึงเลยค่ะ ผึ้งเขามาดมดอมดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ ผึ้งเยอะมากดูคนถ่ายรูป ทุกซอกทุกมุมเหมือนกัน ไม่ใช่เราคนเดียวหรอกที่ถ่ายรูปหรือว่าทำคลิปค่ะ เขามีคนมาเหมือนกันค่ะ ก็ เยอะเลย